ตำรวจสอบสวนกลางมีเรื่องมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนถึงกลโกงที่กำลังระบาดในตอนนี้ครับ การซื้อสินค้าออนไลน์ เลือกวิธีการชำระเงินแบบเก็บเงินปลายทาง เมื่อได้รับของแล้ว เปิดพัสดุออกมาได้ของไม่ตรงปก อยากจะขอเงินคืนผ่านระบบก็ทำไม่ได้ ตอนนี้เป็นที่แพร่ระบาดครับ วิธีการนี้เกิดจากผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับ เปิด Account เป็นผู้ขาย เมื่อขายสินค้าให้กับลูกค้าได้ ผู้ขายเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่อยู่นะครับของลูกค้า แล้วก็จะเลือกส่งสินค้าที่มีคุณภาพต่ำหรือไม่ตรงปกเนี่ยผ่านผู้ให้บริการส่งสินค้าคนละประเภทกับที่แจ้งไว้ในเว็บไซต์ เมื่อสินค้ามาถึงเนี่ยสถานะการส่งสินค้าที่อยู่ในเว็บไซต์ กับสถานะของการส่งสินค้าของจริงเนี่ยก็จะไม่ตรงกันนะครับ ตรงนี้เมื่อชำระเงินไปแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถขอเงินคืนจากระบบได้ โดยข้อสังเกตครับก่อนซื้อสินค้าโปรดตรวจสอบร้านค้านะครับ โดยเฉพาะเรื่องของรีวิวของร้านค้าว่ามีความเชื่อถือได้หรือไม่ ข้อที่สองครับ เมื่อสินค้ามาถึงนะครับก่อนที่จะชำระเงินแบบเก็บเงินปลายทาง โปรดตรวจสอบสถานะของสินค้าในเว็บไซต์ ว่ามีความสัมพันธ์กับปัจจุบันหรือไม่ครับ และข้อสุดท้ายครับ โปรดสังเกตครับ เมื่อสินค้ามาถึง ผู้ให้บริการการส่งสินค้า ตรงกับที่แจ้งไว้ในเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์หรือไม่ แล้วก็ขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ โปรดช่วยกันระวังครับ